เอาเนนมาดิลูกเนนมาข้างหลังเร็ว
หนึ่ง
มา
เอาเนนมาเนนมา
เนนมาลูกเดินข้างหลังอยู่นี่อยู่ข้างหลังพ่อ เอออยู่ข้างข้างหลังครูก็ได้ เออเนนต้องมาด้วยดิลูก บวชให้ยายยายหรือย่า
ยากครับ
เออย่า ฝากคุณย่านะลูกเนาะมามา เอาเขาพูดเขาลงเขาลง
ไม่เป็นไรจ้ะนั่งตามสบายเลย ไม่ต้องเหมือนผมหรอก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไหว้หน่อย
หนึ่งสอง
ไหว้ ไหว้ไหว้ไหว้หน่อยเนาะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ
พี่หลิวไม่ต้องถือพี่หลิวไม่ต้องถือ
ครับ
รับได้รับได้
พ่อมีป่ะ เออ
เออโอเค
ข้าวมันเพราะว่าหนังกินพอดีแล้วโอเค
เนน เนนลูกเนนลูก
ขอรูปอยากขอรูป
เดี๋ยวให้ พระเจ้าส่ง
หนึ่งสองสาม
เรื่องหนูทำอัลบั้ม
อืม
ครับ
ลุกถึงนี่ ลุกขึ้น ไปที่ลึกไว้
นี่ หวยก็ออกนะอายุเท่าไหร่นะถูกไหมรวยกันกี่คน
แต่ปาก เสียดาย
เขาให้มาก็เลยเวลาแทง
ถูกไหมกันไหมคะ